พื้นที่สีแดงบ้านเมืองขัดแย้งชายแดนด้ามขวานพี่น้องเราเดือดร้อนมานานด้วยอุดมการณ์แยกดินแบ่งฟ้า ปากใต้บ้านเราประเดี๋ยวนี้เหงาไล่เสียงบินลา ใครๆเขาไม่อยากมาลูกหลานถามว่าฆ่ากันทำไม ตำรวจทหารครูบาอาจารย์ชาวบ้านผู้คน เสียงหวีดร้องเลือดนองถนน ระเบิดปืนกลของคนภายใน อีกกี่ชีวิตต้องปิดสังเวยเสลยได้ไหม อยากเห็นวันที่ท้องฟ้าสดใส ลูกหลานจะได้ยิ้มด้วยความหวัง สายเลือดไทยหัวใจสยาม ขวานไทยถ้าไม่มีดำคงหมดความงามไม่มีพลัง แล้วจะร้องเพลงปากใต้บ้านเราให้ใครเขาพัง บินลาก็คงสิ้นหวังก็ต้นยางพังเสียงปืนดังไกล พื้นที่สีแดงบ้านเมืองขัดแย้งระแวงสายตา แล้วทำไมไม่หันหน้ามาพูดคุยปรึกษาปัญหาแก้ไข ใต้ลมสัตว์งามลูกพ่อสยามเราสายเลือดไทย อยากเห็นวันที่ท้องฟ้าสดใส ลูกหลานจะได้ยิ้มโดยความหวัง สายเลือดไทยหัวใจสยาม ขวานไทยถ้าไม่มีดำคงหมดความงามไม่มีพลัง แล้วจะร้องเพลงปากใต้บ้านเราให้ใครเขาฟัง บินลาก็คงสิ้นหวังก็ต้นยางพังเสียงปืนดังไกล พื้นที่สีแดงบ้านเมืองขัดแย้งระแวงสายตาแล้วทำไมไม่หันหน้ามา พูดคุยปรึกษาปัญหาแก้ไข ใต้ร่มลมสัตว์งามเลือดพ่อสยามเราสายเลือดไทย อยากเห็นวันที่ท้องฟ้าสดใส ลูกหลานจะได้ยิ้มโดยความหวัง โอ้แม่ตากลมนึกนิยมผมบ้าง โอ้แม่เอวบางน้องจะสั่งพี่ไปใหญ่ มีเงินมีทองทั้งพี่และน้องก็ต้องตายแล้วเจ้าจะสั่งทำไม หรือติดใจเพราะพี่มันจน โอ้แม่ไม้เดียน้องลูกอาเซีย มีตึก เจ้าคงจะนึกนึกรังเกียจแม่นามน พี่เมามากมายอบายามุกคุกตน น้องนั่นจึงไม่สนให้พี่เพ้อบ่นอยู่คนเดียว เมาอะไรนั่นก็หายได้ ดังว่า โอ้น้องจ๋าพี่เมารักมันหนักจริงเชียว จะกินแม่โขงหรือว่าเหล้าหลงเพียวๆพี่ก็ยังเมาหน่อยเดียวเมารักหน้าเขียวถ้าไม่เจอเธอ โอ้แม่ตากลมนึกนิยมผมหน่อย อย่างพี่บุญน้อยหาสักร้อยก็ไม่เจอ รูปร่างหล่อเหลาถึงเมาก็ซื้อจนเซอ ตึกใหญ่ๆอย่างเธอเออหยุดเมาจะเอาให้นาง